สวัสดีค่ะ นิสาพรบอนสีนะคะ กลับมาพบกันกับไม้สวยๆอีกเช่นเคยจ้ะ คลิปนี้นะคะถ่ายลงไว้วันพฤหัสที่ เจ็ด พฤศจิกายน แพ็คจัดส่งให้วันนี้พร้อมกันทุกบ้านนะคะ คลิปนี้เป็นโปรเคลียร์ตู้จ้ะ ไม้กระถาง สี่ นิ้วไปอัพขึ้นไซส์ หก นิ้วหรือ แปด นิ้วได้ล้นๆเลยนะคะ ค่าส่งนะคะ เหมาเหมาเหมือนเดิม โอนเหมาเหมา สี่สิบ ปลายทางเหมาเหมา หกสิบ บาทนะคะ ซี เอฟ ขั้นต่ำขอสัก สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ แล้วก็ถ้าใครเลือกได้ถึง ห้า ต้น ซื้อ ห้า เอาเป็นว่าซื้อ ห้า ฟรี หนึ่ง เลือกต้นแถมในคลิปเอาได้เลย ฟรี หนึ่ง คือแถมบอนนะคะ แถมต้นไม้ เลือกในคลิปเอาได้เลยจะเอาต้นไหน ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง ซื้อ สิบ แถม สอง สิบห้า แถม สาม ยี่สิบ แถม สี่ ไปแบบนี้เลยนะคะ ห้าต่อหนึ่ง ไปเรื่อยๆ แถมให้ แต่ว่ามีค่าส่งนะอยู่ที่เหมาเหมา สี่สิบ บาทนะคะ โอน ปลายทาง หกสิบ บาท สาม ต้นขึ้นไปจัดส่งให้นะคะ ห้า ต้นขึ้นไป ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง เลือกต้นแถมเอาในคลิป ส่งให้วันนี้พร้อมกันทุกบ้าน แต่ถ้าใครเห็นคลิปอาจจะมาเอ่อหลังเวลาบ่ายโมงแล้วอะไรเงี้ย ถ้า ถ้าเกิดแม่ค้าเช็คสต็อกที่แพ็คแล้วถ้า ถ้าไม่ทันยังไงเดี๋ยวแม่ค้ารับออเดอร์ไว้แล้วส่งให้วันเป็นวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันมีของเมื่อวานด้วยเมื่อเช้าด้วยที่ลงไว้ ก็กำลังเร่งแพ็คให้อยู่นะคะ ก็ถ้าทันเวลาคลิปนี้จะส่งให้วันนี้ทุกบ้าน แต่ถ้าไม่ทันเดี๋ยวแม่ค้าแจ้งทางโทรศัพท์ หรือแจ้งทางไลน์เนาะว่าส่งเป็นรอบวันไหน เพราะแม่ค้าจะแจ้งรอบส่งให้อยู่แล้วลูกค้า โปรเคลียร์ตู้นะคะ กระถางสี่นิ้วทั้งหมดลากทะลุกระถางแล้วทุกต้นนะ ใบก้ามปูน่าจะมีของพร้อมส่งได้ประมาณวันจันทร์นะ ถ้าใครจะออเดอร์ไว้เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ค่อยสั่งแม่ค้าก็ได้นะคะ หรือจะสั่งวันนี้ไว้ก็ได้แต่ย้ำนะว่าส่งวันจันทร์ เดี๋ยวจะว่าโอ๊ยสั่งไปตั้งแต่วันพฤหัสและไม่ส่งสักที ฟังชัดๆนะคะ ออเดอร์สั่งกันไว้ได้ แต่แม่ค้าส่งวันจันทร์สำหรับใบก้ามปูนะคะ แล้วก็มีตัวยาสตาร์กัน อ่า สตาร์เกิลจี สตาร์กันเชื้อรา สตาร์เกิลจี ตัวนี้กำจัดเพลี้ยและแมลงในดินนะคะ สามารถใช้โรยบางๆไว้ที่หน้าดินได้ กระถางสี่นิ้วหกนิ้วได้เลยแล้วแต่ ถ้าเกิดมีเพลี้ยนะคะ ไรแดงขึ้นตามกกให้เอาน้ำล้างราก ราดแล้วก็ลูดลูดลูดเขาลงมาบนหน้าดินก่อน แล้วก็โรยโรยตัวนี้ได้เลยนะคะ รับรองหายเรียบนะคะ ถ้าเจอมด ไม่ว่าจะมดดำหรือมดแดงอยู่ที่กระถางเริ่มเดินที่กระถางเอาตัวนี้โรยดักไว้ได้เลย เพราะอีมดเนี่ยมันเลี้ยงเพลี้ยจ้ะนะคะ เห็นมดมาเดี๋ยวเพลี้ยมาแน่นอนโรยดักกันไว้ได้เลย หนึ่งซองสี่สิบห้าบาทนะคะ สตาร์เกิลจี อีกตัวหนึ่งนะคะ เป็นยากันเชื้อราซองละ สามสิบ บาทค่ะนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาว น้ำค้างเริ่มมี น้ำค้างเริ่มเริ่มแรงนะคะ เชื้อราจากน้ำค้างก็ก่อให้เกิดเชื้อราได้นะ น้ำค้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ผสมเลยให้ช้อนตวงไปด้วย หนึ่งช้อนตวงพูนๆผสมต่อน้ำห้าลิตร คนให้เข้ากันเลยนะคะ เอาใส่บัวรดน้ำก็ได้ฉีดรนพรมหรือรดเขาทุกๆ เจ็ดถึงสิบ วัน ป้องกันเชื้อรานะคะ แต่ถ้าใบไหนรุ่นไหนของใครเกิดเชื้อราไปแล้ว ให้เด็ดก่อนนะคะ เด็ดใบที่เกิดเชื้อราออก แล้วก็ฉีดตัวนี้ป้องกันได้ ให้วิธีใช้ไปด้วย อันนี้ซองละ สามสิบบาทจ้ะซื้อเพิ่ม เอ่อ ซื้อไปคู่กับบอนสีได้ไม่เสียค่าจัดส่งเพิ่ม แต่ถ้าใครอยากซื้อแต่ตัวยาคู่นี้จะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาท บวกค่าส่ง สี่สิบ บาท ซื้อแต่ยาก็ได้นะคะ มีค่าส่ง แต่ถ้าซื้อไปกับบอนสีก็ไม่มีค่าส่ง แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเอาได้เลยนะคะ มาดูกันบอนสีคลิปนี้มีอะไรบ้างนะคะ เริ่มกันที่ต้นแรกนะคะ เป็นหลวงพ่อพูนบอนใบไผ่ตับเกจินะคะ ล้นๆเลยไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกนิ้วสบายๆนะคะ หลวงพ่อพูนเอาไปกระถางละ ห้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ มีทั้งหมด หก ต้นนะ ซื้อ ห้า แถม หนึ่ง เลือกต้นแถมในคลิปได้เลย ถ้าไม่ถึงขั้นต่ำขอ สาม ต้นนะ สาม ต้นค่าส่งเหมาเหมาโอน สี่สิบ ปลายทาง หกสิบ บาทเท่านั้น จดชื่อบอนที่ต้องการโทรหาแม่ค้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด จ้า ถ้าใครไม่ทันคลิปนี้เห็นคลิปช่วงเย็นไม้หมดแล้วหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะติดธุระไม่เป็นไรฝากกดติดตามช่องของแม่ค้าไว้ด้วยที่มุมขวาล่างตรงนี้เลยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้จ้ะ เอาไว้รับชมโปรโมชั่นดีๆนะคะ เพราะมีไม้มากมายหลากหลายสายพันธุ์หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนมาให้ลูกค้าได้ชมกันอยู่เสมอ ไม้ใหม่ไม้เก่านะคะ ไม้โปรเคลียร์ตู้ไม้จัดเซตหรือไม้กระถางใหญ่ไม้ฟอร์มกอทุกอย่างจะหมุนเวียนมาให้ได้เลือกหาสะสมกัน เพราะฉะนั้นกดติดตามกันไว้ก็ได้ ไม่ซื้อไม่เป็นไรกดจิ้มติดตามกันไว้นะ เราจะได้เห็นกันอยู่เสมอนะคะ ถัดมาตรงนี้มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันนะคะ องค์หญิงทอฝันอยู่ที่ หกสิบ บาทนะคะ หกสิบ บาทมี ห้า ต้นสุดท้าย ติดด่างมาแล้วทุกต้นนะคะ องค์หญิงทอฝันมี ห้า ต้นนะคะ หกสิบ บาทจ้า ไม้หลักสิบทุกต้นนะวันนี้นะคะ ต่อมาตรงนี้ชื่อว่านารีบูรพา ป้ายชมพูสวยๆแบบนี้เลย มี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ต้น มีอยู่ ห้า ต้นนะ นารีบูรพาเอาไปที่ ให้ไป สี่สิบ บาท นารีบูรพาไป สี่สิบ บาท มีอยู่แค่ ห้า ต้นนะคะ ต่อมาทางด้านนี้รัตนสินจากป้ายแดง แดงสวยๆเลยนะคะ นะคะ ป้ายแดงๆตัดกับสีเขียวเข้มๆแบบนี้เลย รัตนสินเอาไป ห้าสิบ บาท กระซิบเลย ถ้าไซส์นี้แม่ค้าอัพขึ้นกระถางหกเมื่อไหร่ขายร้อย up นะคะ ง่ายๆเลยลูกค้า อันนี้ไม้กระถางสี่นิ้วยังไม่ได้อัพ แบ่งปันให้ ห้าสิบ บาท ราคาหันครึ่ง ถ้าไปอัพขึ้นไซส์กระถางหกปุ๊บอะแม่ค้าก็ขายร้อย ร้อยยี่ ร้อยห้าได้เลยนะคะ อันนี้ลูกค้าไปอัพไซส์กระถางกันเอาเอง ยังไม่พอซื้อห้าแถมอีกหนึ่งด้วยนะคะ รัตนสินป้ายสวยๆมีหกต้น เอาไปต้นละ ห้าสิบ บาท ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าธาตุบางแก้วมีหกต้นนะคะ เอาไปต้นละ ห้าสิบ บาทเช่นเดียวกัน อันนี้เป็นสุพรรณหงส์นะคะ บอนใบยาวกัดสีสวยๆมาแล้ว ห้าสิบบาทจ้ะ ส่วนตรงนี้นะคะ สหัสเดชะ ใครชอบไม้พื้นสีขาวบริสุทธิ์แบบนี้นะคะ สหัสเดชะเขาจะสะโพกกว้างกว่ากวนอิม กวนอิมเขาจะเป็นใบเรียวๆนะคะ อันนี้อยู่ในตับรามเกียรติ์ชื่อว่าสหัสเดชะนะคะ ให้อยู่ที่กระถางละ สี่สิบ บาทนะคะ พื้นขาวขอบใบเขียวแบบนี้เลย มีอีก สาม ต้นนะ รวมแล้วก็มีประมาณ หก ต้นนะคะ สหัสเดชะนะคะ ใครอยากทำเป็นฟอร์มกอก็ได้ ถ้าไปขึ้นกระถาง แปด นิ้วก็ใส่ไป สอง ต้น กระถาง เก้า นิ้ว สิบ นิ้วก็ใส่ไป สาม ต้นนะคะ ไปทำฟอร์มกอกันไว้ได้เลย กันเหนียวนะคะ เพราะเวลาเลี้ยงนอกตู้ใบเขาจะชอบโรยรา มันจะได้ดูแน่นๆนะคะ มันจะได้ดูแน่นๆ ต่อมาด้านหลังนะคะ ตรงนี้มีชื่อว่าสีมหาโพธิ์นะคะ สีมหาโพธิ์โตขึ้นกัดสีกัดลายสวยมาก สีหน้าเขาจะเข้มขึ้นไปเป็นสีชมพูเข้มๆ กระดูกสีเขียวนะคะ เอาไป สี่สิบ บาทจ้ะ สีมหาโพธิ์มี หก ต้น ด้านนี้เป็นชมพูทวีป ป้ายสวยๆจ้ะ โตขึ้นนอกจากความป้ายแล้วพื้นเขียวตรงนี้เขาก็จะกัดลายขึ้นมาด้วย ชมพูทวีปนะคะ ตับพุทธประวัติ ก้านดำแข็งแรงนะคะ เอาไปต้นละ ห้าสิบ บาท มีอยู่ หก ต้น ป้ายสวยๆมาแล้วทุกต้น ต่ออีกทางด้านนี้เป็นนินไอยรานะคะ นินไอยราเป็นไม้ที่สวยแบบลึกลับดุดัน น่าค้นหา ยิ่งโตลวดลายเขากัดออกมาสวยมาก นินไอยรามี ห้า กระถางนะคะ เอาไปต้นละ ห้าสิบ บาทจ้ะ ด้านหลังตรงนี้เป็นพรหมฤาษีก้านแดงๆแบบนี้เลยนะคะ มีด้วยกันอยู่ ห้า ต้น มี ห้า ต้นนะคะ พรหมฤาษีเอาไป ห้าสิบ บาท ด้านหลังตรงนี้ชื่อว่าบันดาลทรัพย์ มีอยู่ สี่ ต้นนะ บันดาลทรัพย์เอาไปต้นละ ห้าสิบ บาทนะคะ งานกระดูกสวยๆจ้ะ ใครชื่นชอบงานกระดูก ชื่อเพราะไพเราะสนอจับใจบันดาลทรัพย์ ปลูกไว้เลี้ยงไว้นะคะ ให้เรารู้สึกสบายใจ เวลามีโชคมีลาภจากการเสี่ยงดวงเล็กๆน้อยๆเนี่ย มันรู้สึกแบบ เอ้ย ฉันเลี้ยงต้นนี้แล้ว ฉันได้ เลขเลขสองตัวว่ะ ฉันถูกเลขสองตัวว่ะนะคะ เลี้ยงติดไว้เถอะลูกค้าไม้เก่าๆพวกเนี้ยนะคะ แม่ค้าให้ให้ค่ากับไม้ทุกต้นนะ จะไม่ได้เลือกเล่นแต่ไม้เก่าไม้ใหม่อะไรเงี้ย หมุนเวียนให้ ให้ลูกค้าได้สะสมกันทุกต้น บางคนเพิ่งเข้ามาใหม่ อาจจะจับแต่ไม้ใหม่จ๋าๆเลยนะคะ แต่บางคนเล่นมานานแล้วเขาจะเพิ่งเริ่มเก็บนะคะ ไม้ตัวเก่าไม้พวกนี้มันมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ เพียงแค่เราไม่รู้จักชื่อเท่านั้น เนื่องจากกระแสเขาก็จะโหมกันแต่ไม้ใหม่ ถูกไหมนะคะ ไม้เก่าๆพวกนี้แหละนะคะ เป็นจุดเริ่มต้นนะคะ ของไม้ที่มาใหม่ๆทั้งหมด เพราะฉะนั้นอนุรักษ์กันไว้ค่ะ ไม้พวกนี้มีชื่ออยู่ในตำราทั้งหมดเลยนะคะ อ่ะ ต่อมาทางด้านนี้มีชื่อว่าอสงไขยจ้ะ อสงไขยกระถางสี่นิ้วขออยู่ที่เจ็ดสิบบาท ป้ายมาแล้วทุกต้น นี่ถ้าไปอัพขึ้นหกนิ้วขายร้อยห้าสิบแล้วนะ อัพขึ้นหกนิ้วรอมันกินดินสักอาทิตย์สองอาทิตย์เนี่ยไหมคะ ขายร้อยห้าสิบแล้วนะ รากมันทะลุกระถางแล้วทุกต้นลูกค้าเนี่ยเห็นไหมเห็นรากมันทะลุไหม มันทะลุทะลวงมาแล้วนี่เดี๋ยวจะให้ดู มันมีรากยาวๆ อืมนี่ทะลุมาแล้วลูกค้า มันโตแล้วนะคะ แบบว่ามันต้องการสารอาหารตัวใหม่ พอถ้าได้อัพกระถางปุ๊บโตไวพรุ่งพรวดนะคะ ขึ้นกระถางห้าหกนิ้วเขาก็ขายกันร้อยแล้วลูกค้านะคะร้อยอัพเนี่ยกระถางห้านิ้วเนี่ยแบ่งปันให้ลูกค้าไปอัพใส่กันเองเท่านั้นเองนะคะเจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทอสงไขยมีเก้าต้น ด้านหลังตรงนี้สีบุรีรัมย์นะคะ มีแค่สี่ต้นสุดท้าย สีบุรีรัมย์ตอนนี้ก็เป็นไม้หายากนะคะ หายากแล้วนะคะ ให้อยู่แค่สี่ต้น เอาไปต้นละห้าสิบบาท สีบุรีรัมย์เริ่มกัดลายมาแล้ว ทรงใบสวย นี่ให้ดูแค่หนึ่งใบ นี่เล็กๆยังสวยขนาดนี้ดูทรงใบ สะโพกกว้างแล้วก็เป็นใบยาวแบบนี้เลยนะคะ สีบุรีรัมย์ห้าสิบบาท เรียบร้อยนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้มีไม้ประมาณนี้จ้ะ ถูกใจต้นไหนโทรหาแม่ค้าได้ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า แปด แปด ซื้อห้าต้นแถมหนึ่งต้น เลือกต้นแถมในคลิปแถมเป็นบอนสีนะคะ เลือกเอาได้เลยว่าอยากได้ต้นไหนซื้อสิบแถมสอง สิบห้าแถมสาม เลือกเอาในคลิปได้ทั้งหมดนะจ๊ะ เช่นเคย มีความสุขสนุกไปกับการเลี้ยงบอนสีนะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ